พี่หญิงครับช่วงเนี้ยมีรถเทิร์นเข้ามาหลายคันเลยใช่ไหมครับเนี่ยตอนเนี้ย
รู้สึกว่าได้เข้ามาสวยๆหลายคันเลยนะ แล้วก็ได้ปีไม่เก่า แล้วก็ราคาดีด้วย เดี๋ยวเราลองไปเดินดูกันว่าตอนนี้เรามีรถเทิร์นอะไรกันบ้างนะ
อ่า ได้ครับ
คือแต่ละคันที่ได้มาเนี่ย เป็นรุ่นที่หลายคนหากันอยู่นะ
อืม
เอาจริงๆแล้วเนาะ
เดี๋ยวลองไปดูว่ามีคันไหนบ้าง
ใช่ คันนี้ก็คือคันที่เราเพิ่งลงไปเมื่อวันก่อนเนาะ เป็น
อ่าคันนี้เป็น Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า
ใช่
Iconic
อ๋อ ใช่ เป็น Iconic รุ่นพิเศษเนาะ
ใช่ ใช่ครับในปีสองพันสิบแปด
ใช่ ปี สองพันสิบแปด อ่ะถ่ายให้ดูคร่าวๆ ใครหาอยู่ก็ถามมาได้เนาะ คันนี้ราคาแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่งพัน
หมื่นหนึ่งพันเนาะ
นะครับสูงสุดแปดสิบสี่งวดนะ
ใช่ ก็คือเป็นรุ่นท็อปแหละ รุ่นท็อปของเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ราคาก็เหลือแค่ หกแสน กว่าบาทเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นรถเทิร์นนะ ราคาแบ่งปันกันไปใช้ เดี๋ยวพาไปดูคันอื่นอีกว่ามีอะไรบ้าง
ได้ครับ
เดี๋ยวพามาดูคันที่สองเลยเนาะ
ได้ครับพี่
คันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเหมือนกันนะคะ เป็นเอ่อรุ่นอะไรนะกล้องลืม
Toyota Fortuner นะครับ สามจุดศูนย์ เครื่องยนต์สามพัน
ตัว V นะคะเป็นตัวท็อป
ตัว V
แล้วก็คันนี้เป็นรุ่นนิยมเลยก็คือเขาเรียกโฉมอะไรนะโฉมโฉมหน้าแชมป์นั่นเองนะคะ
เขาเนี่ยหน้าแชมป์ ชมหน้าแชมป์
ราคาจากแบบล้านกว่าเหลือแค่สี่แสนกว่าบาท
โห
ดูดิ เดี๋ยวพาดูไฟท้ายเป็นตัวนี้แล้วนะ นี่ล้อแม็ก
ได้ครับ
ล้อแม็กแบบนี้นะ เดี๋ยวพาดูคร่าวๆก่อนนะ เพราะว่าคันนี้ยังเก็บงานไม่เสร็จ แต่ว่าถ้าใครใจร้อนก็ทักมาได้เลยเนาะ
อืม ใช่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวพาดูด้านหน้า
อืม
สภาพสวยนะคะ เป็นรถบ้านลูกค้าเอามาเทิร์นนั่นเอง
อุ้ยได้ปอกไฟฟ้าด้วย
เออค่ะ คันนี้
โห
สี่เก้าเก้า นะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ
ครับ
สนใจ สามจุดศูนย์ ตัว V ปี สองพันสิบสี่ เนาะ
ใช่ครับ
เออถ้าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์อ่ะ ผ่อนแค่เท่าไหร่นะที่
เก้าพันกว่าๆนะครับ
เก้าพัน กว่าๆนะคะ สนใจก็ทักมา เดี๋ยวมีอีกคันหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู คันที่สามเดี๋ยวพามาบุกโรงล้างเลย ตอนนี้กำลังล้างอยู่นะ คันนี้เอาผาดไฮบริดนะคะ ใครหาอยู่ คันนี้ Ford Everest ตัวใหม่ด้วยเนาะกล้องเนาะ
ใช่ครับอันนี้
โฟร์ โฟร์วิวไหม
ขับสี่
ขับสี่ปี ใหม่ด้วยราคาดี
Next Gen นะ
Next Gen หูคันนี้แบบออปชั่นครบมากเลย ได้สีขาวด้วย
ครบ แน่นอนครับ
นี่ แล้วก็คันนี้รถเทิร์นของเรานั่นเองนะคะ ราคาดีแน่นอน เดี๋ยวพาดูภายในฝั่งนี้ก่อน
อือหือ
เป็น Pajero Elite Edition เนาะกล้องเนาะ
ใช่ครับ
ปี สองพันยี่สิบสามไหม
ยี่สิบสามคันนี้
อ่า ยี่สิบสาม นะคะ รถบ้านมือเดียวมีประวัติเช็คศูนย์ชัดเจนเลย แล้วก็เดี๋ยวให้ดูยางก่อน คันนี้เนี่ยเดี๋ยวพอล้างเสร็จอะไรเสร็จก็คือ ตอนนี้มันเป็นยางของโตโยนะคะ เจ้าของเขาใช้มาตั้งแต่ป้ายแดงเลยทุกคน แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนยางก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยที่ร้านเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ
อืม
ได้เป็นยางใหม่สี่เส้นนะ
ใช่ครับ
นี่เลย รุ่น Elite Edition เนี่ยเขาจะเป็นตัวที่แต่งมาจากโรงงานแล้วนะคะ แล้วก็ ภายในอ่ะได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นิดนึง เป็นรุ่นที่เป็นเบาะสะท้อนความร้อน มีกล้องรอบคันหมดเลยเนาะ อ่ะ ให้ตากล้องเราเข้านิดนึง
นี่
นี่เลยนะคะ แล้วก็คันนี้เราจัดเออราคาแบ่งปันกันไปใช้เพียงแค่เท่าไหร่นะ
เก้าแปดแปด นะครับเก้าแปดแปด
เก้าแปดแปดนะคะ
นะแล้วก็ฟรีดาวน์ได้ผ่อนคร่าวๆประมาณ
ฟรีดาวได้
หมื่นเจ็ดพัน
หมื่นหกหมื่นเจ็ดนะคะ
ใช่ครับ
ก็สนใจตอนนี้มีรถเทิร์นสวยๆเข้ามาใหม่สามคันถูกใจคันไหนก็ ทักเข้ามาถามได้เลยนะ ส่วนถ้าใครอยากได้ฟอร์ดโฉมใหม่ตอนนี้ก็มีเข้ามาแล้วด้วยสีขาวเนาะวันนี้เราก็รายงานตรงจากโรงร้านของที่ร้านที่ร้านสิบเก้าโพธิ์ศรีทองเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ตอนนี้รถเข้ารัวๆเลย วันนี้ไปกันก่อนเนาะกล้องเนาะ
ใช่ครับบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย